ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมไซง่อนร้อยนะครับ ไซง่อนร้อยวัย 8 เดือนนะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ 2 โล 9 ครับ สวยๆ ครับ รอยสวยครับ จะเป็นทาง 17 ยก บวกเทาขอนแก่นนะครับ บวกออมสินครับ เทาล้านครับ สวยๆ ครับตัวนี้ โครงสร้างดี กระดูกดีครับ สำหรับเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ สกุลดีครับ ซื้อ พาชมสวยๆ ครับ จะเป็นทาง 17 ยก บวกเทาขอนแก่น บวกออมสิน เทาล้านครับตัวนี้ โครงสร้างไงครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 2.93 โลแล้วครับ ตอนนี้อายุ 8 เดือนเศษๆ ครับ สวยครับตัวนี้ครับ โครงสร้างดี กระดูกดี ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สนใจทักได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ